สวัสดีครับพีระฮานนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกับพี่เพื่อนนะครับ เรื่องของ Marvel Legends กันนะครับ ก็ เพิ่งดูซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier จบไปนะครับ ก็สนุกนะฮะ แล้วก็สัญญากับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้ครับ จะไม่มีการสปอยอะไรเลยนะครับ แต่แค่ประทับใจและก็เลยอยากหยิบ ของเล่นนะครับใน ซีรีส์ออกมาดูกันนะครับ ตัวแรกที่ผมอยากคุยก็คือตัว US agent นะครับ US agent เป็นใครนะครับอ่า US agent เนี่ยเป็นฮีโร่คนหนึ่งนะครับที่ถูกเลือกมาเป็น Captain America ในช่วงที่สตีฟโรเจอร์เนี่ยมีปัญหากับรัฐบาล ตัวเขาเนี่ยก็ถูกคัดเลือกมาเป็น Captain America โดย วิธีการทำงานเขาคือไม่สนความรุนแรงเขาพร้อมจะใช้ความรุนแรง พร้อมจะใช้ปืน พร้อมจะใช้อาวุธและเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในภารกิจนั้นนะครับ ซึ่งมันก็แลกกับหลาย ๆ เรื่องเพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นฮีโร่ที่เปิดหน้า มันก็มีคนเนี่ยไปเล่าให้วายร้ายฟังว่าพ่อแม่เขาเป็นใครแล้วเขาก็พ่อแม่ก็ถูกฆ่าตาย ตัวเขาก็กลับมาตอบโต้อย่างรุนแรงคือจับ คนที่ปล่อยข่าวนะเผาทิ้งซะ นะครับ เป็นการตอบโต้นะครับ หลังจากนั้นก็มี การเข้าไปร่วมปฏิบัติการเยอะมากนะครับจนสุดท้ายสตีฟโรเจอร์กลับมาก็ตัวเขาก็เลย มีการเปลี่ยนบทบาทลงนะครับ ไปเป็นตำแหน่งใหม่ที่เรียกว่า US agent นะครับ ใน comic นะครับก็ยังเหมือนในซีรีส์ก็คือใช้ชื่อว่าตัวชื่อเขาคือจอห์นวอลเกอร์นะครับ ซึ่งในซีรีส์จะเป็นตัวที่คือเวลรัสเซลนะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ อันนี้คือตัวใน comic และในซีรีส์ที่เป็น Basic Information นะ Basic เรื่องข้อมูลพื้นฐานไม่ได้สปอยนะครับเดี๋ยวเรามาดู figure ไปด้วยกันนะกันครับ figure เนี่ยมากับกล่องนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจแบบเก่านะครับ เป็นแพ็กเกจที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เก้า ปีแล้ว ถ้าถามว่าตัวเขาเนี่ย ก็พูดเลยก็เขาเขียนเลยเป็น US agent นะครับ สิ่งที่ได้มากับแพ็กเกจก็จะมีมีดกับปืนนะครับ ที่อยู่ในชุดนะครับ ตัว figure เป็นยังไง เดี๋ยวเราผมหยิบให้ดูใกล้ๆ figure เนี่ยก็เหมือนที่เขาบอกมันจะเป็นตัวก่อนที่จะเป็นมวลต้นแบบของ อ่า figure ยุคหลังๆนะครับ ที่เอามารอๆกันอยู่เนี่ย สวยนะ ผมว่าของงานเก่าตัวนี้ก็ยังสวยอยู่ นะครับ ด้านหน้าก็อย่างที่รู้กันก็เป็นหน้า comic ชัดๆเลยนะครับ โล่นะครับก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เป็นเหมือนสีของตัว สตีฟนะครับ ประเด็นคือของเก่าเนี่ยเขาจะชอบมีเป็นตัว หมุดปักหลังเนี่ย แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวเอาไว้คล้องมือนะครับ คู่กัน ระวังเวลาเล่นเพราะว่างานเก่ามันพลาสติกมันนานนะอาจจะมีโอกาสหักได้นะครับ นี่คือตัวแรกนะครับก็คือ US agent นะครับเดี๋ยวจัดท่าสวยๆแล้ววางเขาก่อน ตึ๊บนี่คือ US agent John Walker นะครับ ตัวที่สองคือ Captain America ผมจะเรียก Captain America นะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เอ่อเป็นแซมวิลสันแซมวิลสันเนี่ยก็เป็น อเมริกันผิวดำนะครับ ที่อยู่ในหน่วยนาวิกต่างๆ เนี่ย ถามว่าในซีรีส์ก็ไปดูกันแล้วกัน แต่ถ้าถามในตัว figure เนี่ยผมก็จะรีวิวแค่นั้นแค่ตัว figure นะครับ ตัว figure เนี่ยเพิ่งออกมาประมาณสักห้าปีนะครับ ออกมากับเคส อ่า box box three นะครับสามตัวนะครับ มีวิชั่นมีเคทบิชอปแล้วก็มีอ่า Captain America แบ็กอ่า แซมวิลสันนะครับ นี่ก็ดู ตัวเขานะครับ ถ้าถามว่าในชุดกับตัว ที่ออกมากับเอ่อต้องบอกว่าในซีรีส์มันก็มีรูป spoil ไปแล้วละผมคงไม่ได้ spoil เนื้อหานะครับ ก็ จะมีการผสมระหว่างชุดคล้ายๆตัวของ Commander Roger Steve Roger นะครับ โล่ก็จะเป็นอีกสีนะ ไม่เหมือนโล่ของตัว จอห์นวอลเกอร์นะครับ ถ้าในแพ็คนั้นก็จะไม่มีปีกฟอลคอนนะฮะ ก็จะประมาณ มีอ ของแถมมาประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าตัว Captain America ที่เป็น แซมวิลสันเนี่ยออกมาแค่คนเดียวนะ ก็คือผลที่ออกมากับแพ็คสามนี่แหละ แล้วก็ตัว US agent ก็ออกคนเดียวเหมือนกันนะครับ ก็คือออกกับตัวแพ็คปี สองพันสิบสอง ที่ผมบอกนะครับ แต่ตัว Falcon เนี่ยจริงๆก็ออกมา สาม ครั้งนะครับ ตัวล่าสุดก็ออกมากับตัวนี้นะครับ เป็น Falcon Comic นะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปจัดหาจัดซื้อดูนะครับ ถ้าถามว่าในหนังที่ในซีรีส์ที่ออกกับ Disney Plus เนี่ย มันก็จะออกตัว figure มาทั้งคู่นะครับ ในประมาณปลายเดือนนี้เองก็อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ดังนั้นตอนนี้ราคาของตัว สอง ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นสาย comic ผมว่าคงอยากมีทั้งคู่นะครับ เพราะว่าสายหนังเนี่ยอีกไม่กี่วันเขาก็จะได้ตัวนั้นมาแล้ว ยังไงลองดูนะครับ เพราะว่าก็สวยทั้งคู่นะครับ เพื่อเติมเต็มคอลเลคชันของพวกคุณนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ToyHeart ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีนะครับ